โอเคเฟรมได้แล้วมั้ง
พอไหม
พร้อมห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
อ่ะพิมจิพี่สวยไหม
อุ้ย สวย เดี๋ยวนี้ความสวยมันมีหลายแบบ
อ๋อ
อยู่ที่เรามั่น
แบบนี้มันมีอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่เรามั่นใจ
อุ้ยเอออ่ะพิมจิพูดถึงหน่อยตอนนี้ก็กองก็วุ่นวายมีดราม่าเยอะแยะแล้ววันนี้เราซ้อมเป็นไงไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกนะ
ค่ะ วันนี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย คือซ้อมสนุกมาก เพราะว่าพรุ่งนี้มีระเบียบวาทศิลป์บอกเลยว่าพี่แบบไม่เคยไม่เคยดู
อืม อืม
ไม่เคยดูแบบระเบียบวาทศิลป์แบบเต็ม full screen อย่างเงี้ยมาก่อน แล้วทีเนี้ยพอไปซ้อมกับเขาอะสนุกมาก
เออ
คือแบบปกติไม่เคยเขียน status เฟซบุ๊กเลย แล้วล่าสุดก็เขียนเลยว่าอยากให้ทุกคนมาจริงๆมันสนุกมาก
เออ
แล้วได้เต้นกับเขาด้วย
เออ
นางงามได้เต้นกับเขาด้วย แล้ววันเนี้ยมีการแย่งชิง เพราะว่าไม่ได้เรียง
เออ
alphabet ขออยู่หน้าสุดได้ด้วย
เออ
พรุ่งนี้มาดูกันเยอะๆนะคะ อยู่หน้าสุดเลยหาไม่ยากเลยท่าเต้นแบบ
เออคือได้เห็นแน่นอนแล้ว
เอ๊ะ
ต้องเป็นไวรัลเหมือน
แล้วแล้ว
เอ๊ะ
เดิมปะ
แล้วแล้วเราจะได้เห็นท่าบิดมอไซค์ไหมอ่ะ
จะได้ไหมถ้าเขาเปิดท่าทองสาวอาจจะได้เห็นอีก
ไม่เพลงอะไรเราก็บิดได้
อ๋อดิดได้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเอาใส่เข้าไปเพราะเขามีฟรีสไตล์อยู่สี่แปดเออ
เออ อ่ะพี่วันนี้เขามีกิจกรรมการดูดวง
ค่ะ
และเราก็ไม่ได้ดูกับเขาหรอกยังไง
อ๋อคือแบบ หนูเป็นคนที่ไม่เคยมากับดวงเลย อะไรที่มาด้วยโชคอาจจะไม่มีต้องพยายามเองใช่ไหมหนูก็แบบพยายามแบบกรุงเทพเถอะกรุงเทพเถอะเพราะว่าชอบดูดวงมากทุกวันนี้ดูดวงกับอะไรรู้ไหม YouTube เพราะว่า
เออ เออ
YouTube อะมันจะมีให้เลือกกองไพ่ใช่ป่ะแล้วเลือกเสร็จแล้วเขาก็จะพูดให้ฟังเนี่ยเปิดในห้องน้ำตลอดเลยว่าแบบ
เออ
เออเลือกกองนี้แล้วชีวิตจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ไม่ได้ดูอ่ะเสียดายอ่ะ
อืม โอ้
อันนี้คือถือว่าดูรายวันเลยไหม
เพราะว่าโห ไม่ไม่ไม่แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงว่าแบบดูแต่ว่าดูก่อนเข้ากองแล้วก็หลังเข้ากองไม่กล้าดูแล้วกลัวแบบเชื่อดวงเกินไป
เออ
อ่ะก่อนเข้ากองดูมาว่ายังไงบ้าง
อะไรเงี้ย เขาดูมาว่าชีวิตหลังจากหลังจากเดือนเมษาจะสนุก
เออ เออ
เออจะสนุกเขาบอกว่ามันจะสนุกมันจะแบบหายเหนื่อยเขาใช้คำนี้
อืม เออ
แต่ไม่ได้ป่ะถ้าสมมติอยากได้มงมันต้องเหนื่อยอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวไปดูกองใหม่
เอาจริงพิมพ์เราเป็นคุณมูปะเราเป็นคุณมูเตลูปะ
ค่ะ ไม่ได้มูขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสมมุติอยากได้อะไรจริงๆก็จะมูนะแบบว่าไปขอขอพระพิฆเนศเนี่ยเรื่องวงการบันเทิงตอนสงครามนางงามก็ขอขอให้ได้เล่นก็ได้
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยตอนที่เอ็นเข้ามหาลัยก็ไปขอพระพรหมสีหน้าก็ขอก็ได้
แต่ครั้งนี้ได้ไปขอที่ไหนไหมคะ
เออ
ตอนเนี้ยเอ้ย ตอนเนี้ยคือยังไม่ได้ขอเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาขออะไรอ่ะมันต้องขอให้แบบทุกมิติระหว่างทางคือที่ผ่านมาเวลาขออะไรเนี่ยจะขอแค่แบบขอแค่เรื่องสมมุติขอให้ได้มงใช่ไหมจะขอแค่ขอให้ได้มงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องแบบขอให้ได้มงนะถ้าได้มงขอให้มันได้ดีนะอย่าคิดให้รอบคอบก่อนเดี๋ยวจะขอ
อืม เออ เออพิมจิถามนิดนึงถ้าวันเนี้ยเรามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วเราเจอดราม่าที่หลายคนอ่ะเขาอาจจะมีข้อกังขาเราว่าอ้าว
ใช่
ทำไมทำแคมเปญกิจกรรมขายของก็ไม่ได้ยอดก็ไม่ถึงแต่ทำไมมงได้
คือจริงๆแล้วอะต้องบอกก่อนว่าคือด้อมพิมอะค่อยๆมา ค่อยๆขึ้นคือเราอะร่วมแคมเปญกับทางกองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
หนูไม่เคยหลุด top ยี่สิบ ของคนที่ดีมียอดขายดีนะ
อ่า
ไม่เคยหลุดเลย แล้วทีเนี้ยหนูเพิ่งมาได้ยอดขายดีมากๆตอนที่หลังกลับจากเชียงใหม่ มีวันหนึ่งขายได้แสนสามเลย ยอดมันเพิ่งมาพุ่งใช่
เออ
คือแต่ของเราอะมันช้ากว่าคนอื่น เพราะว่ากว่าคนจะมาชอบหนูอะหนูต้องพิสูจน์ด้วย performance ไงแล้วล่าสุดก็คือตอนเนี้ยทุกการไลฟ์อะจะมีคนซื้อเยอะมากตลอดเลย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อคืนก็มีมาอีกแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องไม่เคยมากับดวงเลยค่ะ
อืม
มากับ
อ๋อ
performance ตลอดเดี๋ยว
ช่วงนี้เธอแบบว่าฮอตฮอตมาก ๆจริงๆ
อ้า ยขอบคุณค่ะ
รับกระแสทันไหมเนี่ย
คือจริงๆแล้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้
ทัน
เพราะว่าหนูอ่ะเข้าใจหนูก็เป็นหนึ่งในกลุ่มพี่กระเทยนางงามที่แบบว่าชอบดูเรารู้อยู่แล้วว่าคนชอบอะไรแล้วเราอ่ะอยากทำให้ถึงตรงนั้น
อ่า
แล้วพอมันถึงแล้วหนูยิ่งสนุกนะตอนเนี้ยแบบหนูแบบพอทุกคนกรี๊ดอ่ะใจมันยิ่งมาเมื่อวานชุดหนักมากพอคนกรี๊ดปุ๊บเอาเลยง้างขึ้นมาเลยสิบสองโลกูไม่หวั่นอะไร
เออ
แต่ชุดกลืนกับเธอมากเลยนะ
อย่างเงี้ย
เออคิดไหม
เป็นหนึ่งเดียวกันดีมากสองโลเหรอ
หลายคนหลายคนเขาบอกว่าเจอพิมจิแกง
ใช
เออ
ทั้งคน่ทั้งคนหน้างานแล้วก็คนที่ดูไลฟ์
พี่กระเทยโดนแกง พี่กระเทยโดน
ใช่
เออ
แกง
ทุกคนบอกว่าทำไมทำมืออย่างเดิมตลอดเลยไม่มีท่าอื่นเลยทำไมตอนจบไม่กางมือตรงนี้ด้วย
เออ
อ๋อไม่ได้ค่ะอันนี้มือปลอมมือจริงอยู่นี่ดีใจ
เออ
ถือว่าไฮดรอลิกแบบ
มากที่
smooth มากแล้วก็หู
อ๋อแล้วทุกคนอะคิดว่าไฮดรอลิกถ้าไฮดรอลิกจริงนี่ต้องกดแบบเครียดมากเลยนะเดี๋ยวก็กางสูงเดี๋ยวก็คว่ำลงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเนี่ยอยู่หน้างานเข้าใจว่าพิมจิอะใช้ไหล่ในการดันปีก
จริงเหรอ
เออเข้าใจคิดว่าใช้ไหล่นะ
แล้วก็มีคนคิดว่ามีคนอยู่ข้างหลัง
เออ
แล้วพอมีท่าหมุนปุ๊บเอาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเฉลยตอนนี้คลิปใน TikTok ที่เฉลยว่าทำยังไงมีคนดูสี่ล้านแล้วอ่ะ
เออ
เออบางคนแบบสงสัยจริงๆ
จริง อันนี้เขาได้มีการออกแบบเพื่อให้เข้ากับสรีระเราด้วยป่ะเรื่องชุดอ่ะ
ก็ด้วยค่ะเพราะว่าตอนแรกอะได้ fitting แล้วแล้วทีเนี้ย
อ่า
fitting เสร็จข้างในอะมันยังไม่มีด้ามจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนมีการคุยกันว่าขอด้ามจับไหมเราจะได้ถือได้นานๆซึ่งถือนานจริงเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าจะเข้าแล้วนะห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ยืนไปแบบเกือบสิบห้านาทีอะกว่าจะเราจะได้ออกมาอุ้ยมันต้องใช้แรงเยอะมากแต่ดีใจค่ะที่ผ่านเมื่อวานไปได้เพราะว่าแบบเหมือนใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการแบบโชว์เมื่อวานอะเมื่อคืนกลับบ้านมาเอ้ยกลับโรงแรมมาก็สลบ
อ่า เออ เรียกว่าได้ว่าไม่มีโป๊ะเลยนะ เอาจริงๆอีอีมือตรงเนี้ยไม่มีโป๊ะเลยนะ
แล้วตอนแล้วตอนอยู่หลังเวทีไม่ได้ใส่ปีกใช่ไหมคะหนูก็เล่นมือถืออยู่ข้างล่างทุกคนก็แบบแตกตื่นทำไรอ่ะมืออะไรอ่ะอย่างเงี้ยแต่มือก็ใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าพี่กระเทยทำมือมันก็จะใหญ่กว่าหนูนิดนึง
เออ
แต่สีผิวดีเข้า
ใช
เออสีผิวอะไร
่เ
ดี
เข้าหมด
พราะว่าเพราะว่าก่อนขึ้นเวทีอ่ะพี่อาร์ตอะค่ะเจ้าของแบรนด์อะเขาแบบไหนเธอลองเอามือมาทาซิแล้วเขาก็ทาสีชมพูเหมือนมือหนูเลยตอนแรกมือมันออกเหลืองเขาก็ทาสีให้ตอนนั้นเลยคือละเอียด
อ๋อ
อ๋อไปทาก่อนที่จะ
มาก
อืม
ขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่
ว้าว
ค่ะโอ้งานละเอียดมากคือแบบคือพิมอะรู้สึกว่าการประกวดครั้งเนี้ยพิมอะโชคดีมากที่แบบว่าทุกห้องเสื้อเหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูอะหนูว่าอันเนี้ยมากับดวงนิดนึงเพราะว่าทุกชุดอะค่ะที่ออกมาคนว้าวหมดเลยโดยเฉพาะชุดเมื่อวานคือโชคดีมากที่ตัวเองอะได้ใส่ชุดนั้นเพราะว่าบอกตามตรงว่าถ้าคนอื่นใส่อะมันก็ว้าวเหมือนกันแต่เราอะเป็นคนที่โชคดีไงที่เราได้ชุดนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคถ้ามากับดวงอะก็คือมากับดวงเรื่องผู้ใหญ่เลย
อืม
พิมจิล่าสุด มีข่าวเลยนะ
ข่าวเลยเหรอคะ
เออ
มีคนพูดเลยนะว่า พิมจิพร้อมมงทุกอย่าง
เออ
แต่ข้อเดียวที่พิมจิจะไม่ได้มง
เออ
ค่ะ
เพราะพิมจิขายของไม่ได้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ได้แอบพูดไปนิดนึงแล้วว่าแบบเหมือนพิมพ์อะต้องด้อมจะมาด้วยการพิสูจน์ด้วยผลงาน คือตอนแรกอะค่ะด้อมพิมพ์น้อยแต่ว่าพิมพ์มาร่วมแคมเปญตลอดเลยนะพิมพ์ไม่เคยตก top ยี่สิบเลยอย่างที่เล่าไป แล้วทีเนี้ยพอกลับจากเชียงใหม่อย่างที่บอกเลยก็ยอดมาแบบคือหลังจากกลับเชียงใหม่ได้ยอดแสนสามเลย
อ่า
นั่งไลฟ์แบบดีใจคือคนอะมันค่อยๆมาของพิมพ์อะคือขอโทษเลยขอโทษทุกคนเลยที่แบบว่ามันดูช้าไปหน่อยแต่คือพิมพ์ทำเต็มที่แล้วผลงานมันเพิ่งคนเพิ่งชอบไงก็คือพยายามทำเต็มที่อยู่แล้วทำเต็มที่ทุกๆรอบนะคะแล้วเชื่อเลยว่าถ้าคนเห็นความตั้งใจของเราอ่ะเดี๋ยวยอดมันก็จะมาเรื่อยๆเอง
เออ เชื่อเลยว่าหลังมงก็ยอดก็จะเพิ่มขึ้นอีกเออ
โอ้ยจริงแต่ทำเต็มที่นะคะ เพราะว่าแบบตั้งใจทุกอย่างจริงๆ อาจจะแบบหลายอย่างมันเห็นผลช้าเพราะว่าขนาดกว่าคนจะชอบพิมพ์ก็ตั้งเชียงใหม่แน่เรื่องยอดขายอะมันมาแน่นอนแต่ว่าต้องรอพิสูจน์ตัวเองด้วยพยายามเต็มที่อยู่นะฝากเชียร์ด้วยนะทุกคน
อ่าโอเค
ด้อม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 มีด้อมแล้ว
ดอมดอมดอม
ด้อมมีด้อมสองแล้วนะคะด้อมชื่อเด็กชายกิมจินะคะเพราะว่าเป็นเด็กเบอร์บ้าเวลาอยู่ข้างล่าง
อะไรยังไง
เออ
ด้อมชื่อเด็กชายกิมจิเป็นด้อมสองนะคะมาอยู่ในด้อมกันเยอะๆนะมาเมาส์มอยกันมาให้กำลังใจกันนะคะมาแบบเมื่อวานตลกมากพอ
เนี่ยเนี่ย
เข้าเวทีมาใช่ไหมในด้อมแบบว้าววู้ขนลุกคือแบบว่าเหมือนเชียร์กันอยู่หน้าเวทีแต่เชียร์กันอยู่ในไลน์นะคะเข้าด้อมกันเยอะๆนะคะด้อมชื่อเด็กชายกิมจินะคะ
อ่ะแล้วแล้วรอบต่อไปเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหม
นี่ไงเดี๋ยวหนูกำลังจะขึ้นไปซ้อม signature ให้มันเป๊ะอยู่เออเพราะว่าพรุ่งนี้เขานัด
อ่า
สิบเอ็ดโมงครึ่งเราตื่นสายได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้น่าจะซ้อมถึงตีสองสาม
แอบถ่ายได้ปะขึ้นไปแอบถ่าย
ว้ายไม่ได้สิเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวพี่ไม่กรี๊ดสรุป
มันจะเป็น signature เนาะ
สรุปสรุปพี่นักข่าวทุกคนนะคะเห็น signature หมดแล้วไม่กรี๊ดหนูหน้างานเพราะว่ารู้แล้วไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับ
เออโอเค
กรีดอยู่
ใช
โอเค
โอ่เคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงอินเสิร์ตแป๊บนึง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ